ป้อตัดกล้วยหน่อยตัดปี
กล้วยไหน
หน้าบ้าน นี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราไปดูวิธีการเลือกต้นกล้วยนะคะเพื่อจะเอามาแกงนะคะ
ต้นกลางนี่ก็ได้ค่ะนี่ อ๋อต้องมีลีกะ อ๋อต้องมีลี
ต้นกล้วยหรือ
นี่เหรอลี
หยวกนั่นเองนะคะ เราไม่เคยตัดต้นกล้วยเพื่อจะเอาหยวกมาแกงสักทีนะปกติเราก็เคยแต่ไปซื้อที่ตลาดเลยนะคะ
นี่ มาลีดีกะ อ๋อเหรอ อ้าวเป็นแบบนี้
หรือไม่ก็พ่อเขาตัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ต้องมีลีด้วยกะ
แต่วันนี้นะคะเราจะไปดูวิธีการเลือกต้นกล้วยเพื่อจะเอาหยวกมาแกงนะคะ
อ๋อถ้าไม่มีลีก็คือมันจะเป็นกล้วยแก่อีเนาะ เหรอ นี่คือวิธีการดูกล้วยนะเพราะว่าเราไม่รู้พ่อบอกว่ามันต้องแบบมียอดอ่อนๆนะถึงจะเอาไปทำได้นะแกงต้นกล้วยคือถ้าเราไม่มีประสบการณ์เราก็อดไม่ได้กิน
เราไปดูวิธีการกันดีกว่าค่ะ
เราก็ไม่รู้ก็ตัดไปทั่วเนาะ นั่นเหรอต้นที่สองหนึ่งได้กะ
ที่เราเดินผ่านมาพ่อบอกมันใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็เราถามว่า2ต้นนี้ใช้ได้ไหมพ่อบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแต่ต้นมันมีใบแก่แล้วนะคะ
อ๋อเหรอ สิไปกินบ่เนาะต้องมีแบบมันมีต้องมียอดอ่อนๆนะ
แล้วก็เหลือช้อยสุดท้ายนะคะต้นนี้ต้นใหญ่ๆนี้เลยนะคะ
จริงๆถ้ามันอ่อนได้ก็อ่อนกว่านี้ได้ก็ดีนะแต่นี่คือ
สุดท้ายแล้วเราก็ได้ต้นนี้แหละค่ะ
ไม่มีทางเลือกแล้วค่ะ
<laughs> เป็นต้นที่ดีที่สุดแล้วค่ะ ที่เราเลือกได้นะคะในบ้าน
แต่ถ้าเรามาตัดเองเราก็คงไม่รู้ว่าอันไหนที่มันกินได้กินไม่ได้นะ คนเราบางอย่างเวลาเราอยู่ชนบทค่ะบางทีเราก็ต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำมาหากินเหมือนกันนะ ในการใช้ชีวิตมันก็ไม่ง่ายนะ เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะตัดยังไงนะเรายังไม่เคยเห็นนะคะไปดูเขาก็
นั่นไงเขาเลือกเอาส่วนโคนมานะคะไม่ใช่ส่วนปลายนะคะ
เพื่อน
ถ้าเป็นเราเราคงตัดส่วนปลายไปเรียบร้อย
แต่ว่าหลายๆคนเขาคงรู้มั้งแต่ว่านี่คือครั้งแรก ในการเราไม่รู้นะ แต่เราแกงต้นกล้วยบ่อยละแต่เราไม่รู้ว่าวิธีการเอาต้นกล้วยเนี่ยเขาไปเอายังไงเขาต้องเอาต้นเขาต้องเอาต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอปอถ้าต้นน้อยๆมันแบบนี้หรอตั้งกลาง
มันมีหยอดต่อได้เหรอ
ถ้าสมมติว่าต้นจีเหรอเจียน้อยๆเหรอได้ก็ อ๋อมันแบบนี้ยังกิน ก็คือก็ต้องประมาณต้นใหญ่ๆกลางๆขึ้นไป ต้นเล็กมันก็จะไม่มีอะไรให้กิน
สำหรับคนอื่นแล้วมันดูเป็นเรื่องง่ายนะแต่สำหรับเรานี่คือเป็นครั้งแรกที่เราเพิ่งรู้นะคะ
กลิ่นต้นกล้วยใหม่ๆมันออกมามันมีกลิ่นหอมนะเพื่อน เราเพิ่งรู้ว่ามีกลิ่นหอม กลิ่นเอกลักษณ์ต้นกล้วย เขาก็จะผ่าเอาตรงกลางส่วนตรงกลางของมันอันนี้คือส่วนหางมันไม่ใช้ไม่ได้นะตอนแรกนะเชื่อไหมว่าเราคิดว่ามันเขาตัดเพราะว่าเขาเล็งไอ้ตรงหางไอ้ตองใบตองอย่างนี้มันใช่ไหมคะ เอาต้องมีแบบว่าตรงแบบเป็นอ่อนๆที่กำลังขึ้นมาตอนแรกเราคิดว่าเขาจะตัดเอาตรงปลายจริงๆคือเอาตรงโคนๆมานะเพื่อนก็เอาโคน นี่มันดังขึ้นบนอ่ะ
เกือบจะไม่ได้กินแล้วนะคะเพราะพ่อบอกว่ามีหนอนเจาะต้นกล้วยด้วยนะคะเพื่อนปรากฏว่าปอกไปปอกมาก็คือใช้ได้นะคะ ตรงกลางไม่เป็นไรและแล้วก็สำเร็จค่ะ เรียบร้อยเราได้มาแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ วเราก็ได้มาแล้วเนี่ยนี่ก็กล้วยอ่อนๆแล้วนะกว่าจะได้มาขาวจั๊วะ